ผู้ชมคะข่าวแรกค่ะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะลงพื้นที่รับแผนรับมืออุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยและให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์อุทกภัยนะคะเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาจังหวัดเชียงรายได้รับผลกระทบ 5 อำเภอหลังเกิดเหตุมีการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีตั้งแต่การแจ้งเตือนน้ำท่วมฉับพลันนะคะผ่าน Cell Broadcast นะคะที่เราคุ้นหูกันดีแล้วก็มี SMS การเคลื่อนย้ายประชาชนมายังพื้นที่ปลอดภัยท่านนายกค่ะก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนรับมือทั้งแผนระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุทกภัยในลักษณะเช่นนี้ขึ้นอีกเร่งเยียวยาช่วยเหลือฟื้นฟูบรรเทาความเดือดร้อนอย่างเต็มที่รวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเร่งสำรวจสภาพความเสียหายบ้านเรือนของประชาชนเพื่อให้การสนับสนุนและเยียวยาตามกรอบงบประมาณของจังหวัดเชียงรายค่ะ
ค่ะซึ่งขณะที่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เข้าทำความสะอาดศาสนสถานอาคารโรงเรียนและบ้านเรือนของประชาชนนะคะเพื่อให้สามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติค่ะทางด้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะคะก็ได้มีการใช้ข้อมูลกลุ่มเปราะบางจากแผนที่ความเสี่ยงภัยสนับสนุนข้อมูลให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายจนสามารถช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางออกจากพื้นที่ประสบภัยได้เป็นผลสำเร็จค่ะ